โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้พี่สันไหวเปล่าโอ้โห เออ โอ้โห โอ้เดี๋ยวลองผ่านหน่อยนะครับแล้วก็ลองโค้งด้วย ก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีทุกคนในเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับผม โอ้โห โดนโดนโดนถ่ายได้อยู่ปะ
ได้เปล่า
โอ้ย ลูกหน้าไม่โดนอ่ะ เออตุ๊บปัดตุ๊บเป๋ เดี๋ยว โอ้
ได้ไหมเนี่ย
เออเฮ้ย ได้เปล่าได้ได้ได้ ไอ้ไอ้มันจะถ่ายได้ปะเนี่ย ไอ้ไอ้มันจะถ่ายได้ปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหดูมันฟัดดิ
ไปได้อยู่ไปเรื่อย
เฮ้ยมันต้องมันเราเราต้องไอ้นี่ก่อน
ๆเออเรานำร่องไปก่อน
นำร่องก่อน โอ้โห เครื่องทำนะครับ โอ้ไปแล้วเครื่องทำควันโชย โอ้ดูพี่สันไถ ผ่านตาปืนใหญ่ใช่ไหม ปืนใหญ่คู่นะครับ โคงมือเล็งบางนาเครื่องคูโบต้า แซด ที ร้อยห้านะครับ ภูมิใจนำเสนอ โอ้ อืม อืม อืมเฮ้ยเฮ้ย อือหือ ป้อมสบอ เฮ้ยดับดับ โอ้โหดินมันแข็ง ดินมันแข็ง
โอ้ขนาดดินแข็งเลยยังไถได้นะ
โอ้โห ดินบ้านผมเจอไม่ใช่ดินทรายนะครับดินเหนียวนะผม โอ้โหเดี๋ยวจะหาว่า เป็นดินทรายไม่ใช่ดินทรายนะครับ เป็นไงพี่สัน
ฮะ
ไงแข็งเปล่า
โอ้เอาเรื่องเอาเรื่อง
มันต้องปรับลูกหลังขึ้นอีกป่ะ
เออปรับลูกหลังอีก
อืม จอดจอดปรับลูกหลังกันไหม โห ปรับยัง เอาเหมือนเหมือนจะหอบไหมน่ะเหมือนจะหอบ
เออน่าจะได้แล้วตอนนี้
เออพอดีแล้วเนี่ย เนี่ยนิ่มๆโอ้โหฟังฟังเสียงเครื่องบ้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 อง
ไม่ต้องไถลึกนะครับ
อืม
ไถไถกบหญ้าเฉยๆ
เฮ้ยลื่นลื่นลื่นมื่นมื่น
โอ้ยไม่เข้าอ่ะพี่
ฮะ
ไม่เข้า
ปรับปรับ ปรับขึ้นไปก่อนเปล่า
ไถอันนี้ของเขาไว้อย่างนี้ล่ะ ไม่ลงรอย อันข้างบนมันไม่ลงนะผ่านข้างบนน่ะ
<laughs> ต้องปรับลูกหน้าลง
ผานข้างบนมันไม่ลงอ่ะผานข้างบนมันลอยอยู่นั่นน่ะ
<laughs>
ปรับลูกหน้าลงนี่ไง
เออ อื้อหือ อื้อหือ โอ้โห ลูกหน้าไม่เข้าอ่ะ
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยยัง ลูกหน้าไม่เข้าอ่ะ
มันต้องยกขึ้นอีกป่ะ
ยกขึ้นยังไงอ่ะ
ขยับอันนี้ลงมา ขยับมาไว้ตรงนี้ เรากุญแจไม่มีมาเลยเหรอ
กุญแจบนรถ เดี๋ยว
ถอดสลัก
เปลี่ยนเปลี่ยนยังไง
ขยับดูเนี่ยเอาเอานี่มาไว้เนี่ย
อ๋อมันต้องปรับตัวนี้
อืมเฮ้อเฮ้อเฮ้อ มันมันต่ำไปไง มันต่ำโพด
อ๋อ
อืมเราจะให้มันสูงขึ้นอีกอ่ะ เอามาไว้รูนี้เนี่ย
เออแล้วอะไรดึงโอ้โห
อันนี้มันต้องถอดเอาสลักไม่มีสลักอ่ะเคาะออกแป๊บเดียว
อืม
ถอดสลักอันนี้ไหม
ตอนนี้ไหม
กดตัวหาง
อืม อืม
วางลงใส่ขาเด้อ
ผมไม่ได้ใช้มานานแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่สัน จัดการดีกว่า
ระวังร่วงใส่ขานะ
ยกขึ้น
ยก นี่ไหมอ่าอ่าอ่า
อ่าได้
พอเลยเลย
อะไรไหมอ่ะ
เออพ่อ
บัง
อ๋อ
แค่รูนี้ป่ะ
ไปดูนั่นแหละ
อ๋อเอา จัดไปอย่าให้เสีย
เอานี้เคาะสิเออ
ไม่ใช่ไม่มันสูงเกินหางมันต่ำ น่าจะใช่ใช่ไหมเตตัน
อืม
หางมันต่ำเกินใช่ไหม
อืม
เราต้องปรับขยับรูใช่ไหม
อืม
เนี่ยตัวนี้พอยังโอ้ยต่ำใหญ่เลย
ยังยังไม่ได้ใส่สลัก
เอาเหรอมันต่ำมากนี่
ฮะ
อ๋อยังไม่ได้สลักลืม สลักไอตัว ที่คอผ่านยังไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็บอกของเขาต่ำ <laughs> เออ ไหนคือ
ลอยฮะ
คือยัง
คือแล้วคือแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เอาดับดับดับเอ้ยไม่ต้องเร่ง <laughs> มันสู้มันสู้มันสู้เครื่องมันดีดเครื่องมันดีด
ลึกไปเปล่า
เอาเอาขึ้นอีกหน่อยดิพอดี
ขึ้นอีกไหม
โอ้โหมันลึกเกินสารเอาขึ้นอีก
ไป
ลึกไปนะผม
ไถให้เขาดีๆ
แหมพี่แต่บอกเครื่องมันดีด
สู้สู้มือนะ
อืมสู้มือ
แต่บอกว่าสู้มือ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อโหนโหนอืมอืม
รถดีดก็มานะ
รถดีด
อ่าพี่สันบอกรถดีด
<laughs> ไม่เครื่องเขาเรียกว่าเครื่องมันดีด
เครื่องดีด
อ่าเครื่องมันดีด เครื่องเอากาแฟเติม เออ
เจ้าของนาหรืออะไรนะก็ไม่เจ้า
ตัดเองไปเลยเนี่ย
ใครก็ไม่รู้ ไม่เคยเห็นนะเด็ อ่ะอืมอืม อันนี้ก็คลิปนี้นะครับก็ผมได้เอาบางนานะ มาลองไถเกหนึ่งไซวินหน้าสยิงนะครับผม ก็เกหนึ่งถือว่าเร็วนะ ถ้าผมเอาไปลุยดูมัน เอาไปย่ำนะครับผมมันเกหนึ่งวิ่งเบาดีนะครับเหมาะสำหรับสายถึกสายลุยนะครับ <laughs>
เหมือนกันหมด
อ่าต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับดินบ้านผมนะครับมันเหนียวแข็งนะแข็งนึงแข็งมากนะผม
ไหน
เฮ้ยเบ่งนี้แหละหมายถึงคุยกับพี่นู่นคุยกับพี่ทอง
เอาพี่ลองกลับหน่อย
ใคร
โอ้ป่าเจ้าของรถน่ะ
ไม่โชว์โชว์ไม่ได้
ขอย่างก่อน
เอ้า
เดี๋ยวน้องไอ้เนาะ
อืม
เดี๋ยว
<laughs>
สวัสดีนะครับผม
เออ เดี๋ยว
มาสอนน้องไอ้ไถนา
เออ
เอารอยใหม่ดีกว่ารอย
เออเอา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  ไม่ต้องเข้าลึกสันไม่ต้องเข้าลึก
ก็วิ่งเหมือนนั้นแหละวิ่งช้า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เออเอา เฮ้ยหลุด
อ่า อ่า
อ่านี่นะครับผมลองมาลองอันนี้มาลองลองดูนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ